สวัสดีครับเพื่อนๆสายกินสายเที่ยวสายซิ่งสุดตารางอยู่แล้ววันนี้เราจะไปไหนไปกันเลยดีกว่า มาแล้วกับระดับสั่งการครับอู่แบงค์หนองเสือนะฮะเดี๋ยวไปดูสไตล์เขานะครับหรือเขาเรียกว่าสไตล์ลีด กางเกง JJ นะครับชอบชีวิตในการตกปลามากเลยกับแบงค์หนองเสือครับ
ลาก ดูแล้วมาเสื้อเลยอย่าให้หกใส่พาแล้วนะ พาล่างมาดูให้สะอาด
เป็นไงครับเพื่อนๆระดับสั่งการอย่างที่บอก JJ ก็มา แบงค์หนองเสือของจริงฝากด้วยครับใครต้องการไปตกปลานี่เลยตัวจริงเสียงจริงเลยครับตกปลานี่โคตรฉมังเลยไปส่องได้ที่เฟซเขานะครับแบงค์หนองเสือ ตัวจริงเสียงจริงเดี๋ยวผมพาเดินไปดูนะครับเหล่าบรรดารถซิ่งของช่างแบงค์ดีกว่าว่าจะเยอะแยะมากมายขนาดไหน นี่ก็เป็นเครื่อง 3,000 นะครับซิ่งนะครับทั้งตัวแล้วก็ 2,500 ตามมานะครับ ขานี้นะครับเขาจะ เป็นเจ้าพ่อ 2,500 ไปแล้วนะครับนี่ก็ 2,500 นะ คันนู้นนะครับก็ 2,500 นี่รถเขาเยอะมากกับอู่ช่างแบงค์หนองเสือ นี่นะฮะทำ ฝาครอบวาล์วหล่อๆสวยๆนี่ก็อีกหนึ่ง 2,500 นะครับเก็บลงนิดหน่อยระบบน้ำมันมานี่วัยรุ่น 1.9 นะครับก็โผล่มาได้ยังไงนี่โอ้โหเก็บโล่ง คอยดีนะครับระบบน้ำมันอันนี้ก็เป็น 2,500 อีกหนึ่ง นะ โอ้ 2,500 เยอะจริงๆ นะเอาไททันนี่เดี๋ยวพาไปดูไททันอีก นี่ไททันก็ 2,500 นะฮะ แม่ของเขานี่แน่นตับแน่นตับเลยนะครับบอกได้เลยว่าแน่นมากในที่สุดก็ถึงเวลารับประทานอาหารเช้าก่อนนะเบาๆครับเช้านี้ผัดไทยกุ้งสดหนังไก่ตามด้วยข้าวไข่เจียวแสนอร่อยผัดไทยโบราณ ชิม รอบนี้ ผสม ไข่เจียวผัดไทย สุดยอด บรรยากาศร้าน แนวแบบโบราณมากเลย เป็นบ้านไม้ อร่อยอาหารก็อร่อยด้วยในที่สุดก็มาถึงครับ ตลาดนัดร9เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมว่ามีอะไรบ้างนะฮะวันนี้ของกินเยอะแยะมากมาย นี่ ตลาดร9เขาเรียกตลาดร9ใครสนใจก็มาได้เลยครับ อยู่ ไม่ไกลอยู่ในตัวเมือง ตลาดร9เบาๆครับ สลัด นี่แล้วก็ข้าวเกรียบนาราธิวาส เดี๋ยวเราไปอีกตลาดนะครับ เป็นตลาดเปิดท้ายขนส่ง ไปกันต่อเลย ตอนนี้ก็มาถึงตลาด เปิดท้ายขนส่งแล้วนะครับ อีกหนึ่งตลาดนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของนครนายกนะครับ ตลาดนี้จะเปิดเฉพาะวันจันทร์กับวันพฤหัสนะครับ ก็เป็นเสื้อผ้าใหม่นะครับ กางเกงหลายสไตล์ นะครับเยอะแยะมากมายสนใจก็ที่ไหนก็ต้องนี่เลยครับหวยแน่นอนที่สุด ขนมอร่อยนะครับ ในตลาดนะครับของป้าสมจิตนี่ยืนอยู่ ใครผ่านมาเข้ามาเที่ยวอุดหนุนกันได้เลยนะครับ นี่ใกล้จะหมดละนี่เลยครับ เฮ้ยของป้าอร่อยจริงๆของป้าอร่อยจริง ผมมาทุกรอบก็ซื้อทุกรอบเหมือนกันนะ ปลาเผาเจ้านี้มาทุกรอบครับ โดนทุกรอบครับ ไพศาลปลาเผาครับของเสี่ยตั้ม ไม่ต้องขออนุญาตเลยถ่ายได้เลยสวัสดีครับลูกพี่ นี่ฮะดูครับ ราคาไม่แพงนะครับโอ้โหนี่ใกล้จะหมดแล้วนี่ นะฮะแล้วก็ของน้องสาว นี่ ซีฟู้ดสวัสดีครับลูกพี่นี่ครับ ตลาดเปิดท้ายขนส่งมาได้เลยโอ้โหของเขาแน่จริง นี่ใครผ่านมานะเข้ามาอุดหนุนได้เลย ผลไม้สดๆนะครับโอ้โหแน่นๆ วันนี้เราก็ลุยมาทั้งวันแล้วนะฮะกินนี่ครับจะรออะไรล่ะครับในเมื่อ ท้องมันร้องแล้วนะครับกับไพศาลปลาเผานครนายกนะครับที่ตลาดเปิดท้ายขนส่งนะครับเราจะเปิดเฉพาะจันทร์กับพฤหัสเท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูปลาของเขาว่าเป็นยังไงครับอาทิตย์ที่แล้วก็ปลาอาทิตย์นี้ก็ปลา ชมกันเลยนะครับ เนื้อไม่มีติดหนังนะครับแล้วก็เครื่องเคียงผักแน่นๆอยากจะซอยแล้วซอยกันเลยดีกว่านะกับปลาเผาของเขา ให้ดูเนื้อฉ่ำๆนี่ น้ำจิ้มนะครับซีฟู้ด แล้วก็น้ำจิ้มหวาน ใส่ผักอีกสักหน่อย เขาเรียกว่าเครื่องเคียงเครื่องเคียง บอกได้เลยว่า อร่อยจังหู้ นี่ คือเนื้อเขาหวานมาก ของเสี่ยตั้ม เนื้อปลาหวานฉ่ำ แล้วก็น้ำจิ้มเขาก็ ไม่เผ็ดมาก น้ำจิ้มซีฟู้ดนะไม่เผ็ดมาก แล้วเราเอามารวมกับ น้ำจิ้มถั่วน้ำจิ้มหวาน ใครที่ชอบ ขนมจีนก็ใส่ไปอีกสักหน่อยนึง นะครับ แล้วก็ อะไรล่ะครับ นี่เลย สุดยอด ฝากด้วยนะครับ ในเมื่อโอกาสมาถึงจงอย่าปล่อยให้โอกาสนั้นหลุดไป โอกาสนั้นอาจจะเป็นความสำเร็จของคุณก็ได้ จำไว้ กิน สวัสดีครับ